สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้า บ้านพร้อมที่ดินราคาถูกๆกันอีกแล้วนะครับผม คลิปนี้ก็บ้านหนึ่งหลังครับ พร้อมที่ดินหนึ่งงานราคาเพียงแค่ สี่แสน บาทเท่านั้นนะครับ ถือว่าถูกมากๆเลยนะครับ หายากนะครับราคานี้ พิกัดบ้านนะครับ อยู่ตำบลวังไก่เถื่อนนะครับ อำเภอหันคา จังหวัดชัยนาท ขายแค่ สี่แสน บาทเท่านั้นนะครับ ชอบสนใจก็โทรคุยเจ้าของได้ผม อยู่ในหมู่บ้านในชุมชนเลยนะครับ เป็นหลัง ท้ายๆผมไม่เปี่ยวไม่แออัดมีพื้นที่นะครับ ลงจากลาดยางนิดเดียวผม ลงจากลาดยางมา หนึ่ง สอง สาม สี่หลังนะครับ ก็ถึงบ้านแล้ว นี่ครับตัวบ้านข้างบนสวยสะอาดนะครับ ภายใน นี่นะครับ เป็นบ้านครึ่งไม้ครึ่งปูนนะครับ ทาสีสองชั้น ไฟฟ้าน้ำประปาก็มีพร้อมเลยนะครับ เข้าอยู่ได้เลย นี่นะครับ ถูกๆคุ้มๆครับผม ห่างจากถนนสามสี่ศูนย์ เส้น ชัยนาทกรุงเทพแค่ สิบ กิโลเมตรนะครับ นี่ครับ ถ้าชอบยังไงก็ติดต่อสายตรงถึงเจ้าของได้เลยนะครับ เบอร์โทรเจ้าของผมลงไว้ที่ใต้คลิปแล้วนะครับ เพราะทางเราเป็นเพียงสื่อเท่านั้นนะครับ ไม่ใช่นายหน้าไม่ใช่เจ้าของครับผม และสำหรับคลิปนี้ขอลาเพียงเท่านี้นะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ